พระคาถาจินดามณี มณีจินดาสหัสสกูติเทวานัง มนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานังสมยะจิตตังมหาสมยะจิตตัง สัพพะจิตตังเอหิอาคัจฉันติปริเทวันติ มณีจินดาปิยังปัญจทะนัง ยะสังทาซาทาสีกูมังปะสันติทิสวานะมาตาปุตตังวะโอระซา สัพเพชนาพะหูชนา มหามณีจินดาเอหิพุทธังปิโยเทวะมนุสสนัง มหามณีจินดาเอหิธัมมังปิโยพรหมา นะเมตะมู มหามณีจินดาเอหิสังฆัง ปิโยนาคาสุปันนานัง ปินินทรียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควา สังโฆโสภควาอินทะสเนหา พรหมสเนหา อิสระสเนหา ราชาเทวีมนตรีรักขัง จิตตังมรณังจิตตังมะมะ พระคาถาจินดามณีนี้ใช้ได้หลายประการนัก เป็นคาถาที่นางยักษ์พันธุรัตน์ให้กับพระสังทองใช้เรียกเนื้อเรียกปลา มนต์บทนี้มีหลายแบบด้วยกันเช่นตอนที่ว่าทิศวานะนั้นบางแบบเป็นเสน่หังก็มีใช้ทำน้ำมนต์อาบก็ได้เสกเครื่องหอมทาตัวก็ได้ เสกขี้ผึ้งสีปากก็ได้เป็นเมตตามหานิยมอย่างประเสริฐผู้ใดมั่นจำเริญภาวนาวายจะบังเกิดโชคลาภยิ่งหนักดีนักเล